ทางล่างเบิด นี่คือ
เขาบอกว่าเนี่ยผู้ใดอยากเงินหมอเทวดาเมื่อนั้น
มา
แง่ 10 40
10 40 ผู้ใด
37 ครับผม
30 70 ครับนี่
แน่นะครับ
กับคนนี้
แน่ ยืนยันนะครับผม เพิ่น บ่าวมอดเพิ่นบ่ได้เอาช้างนะครับ เพิ่นเปิดกับเสี่ยละนะครับ เสี่ยละเปิดให้นะครับ มื้อนั้นนะครับผมนะ
ครับ
เงินส่วนตัวเสี่ยมอดนี่ไล่อีก 40,000 ไล่นำหาลูก
โอเคนะครับผม
90,000
โอเคนะครับ เงินนั้นบ่ฮู้เรื่องนำ
ผมสันไปแล้วครับ 90,000 บาทครับ
แจ๋ว หวานเจี๊ยบว่ะ
หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบแล้วครับ
เสี่ยมอดได้ต่างหากน่ะ 40,000
ไม่ นี่พยานผมมีหมด
โอเค
เล่นนำกันมื้อนั้นอยู่บ้านตรงเนี้ย
โอเคนะครับ นี่มาตรฐานเสี่ยโตโต้นะครับผม นี่คือเสี่ยละนะครับ มื้อนี้เราบอกว่าทางต่ำเบิดนะครับผม
ต่ำเหมือนครับ แต่ว่าผ่านหมดแล้วเดี๋ยวนี้
<laughs> เหลือแต่ทางสูง <laughs> ทางต่ำเบิด เหลือแต่ทางสูงบ่ เหลือแต่ทางสูงบ่ รอลุ้นรอเชียร์นะครับ เอา เจ้ามักบั้งเดียวฮะ ข้างเทิงหนึ่ง ข้างล่างหนึ่ง อ่ะ ข้างเทิง
ข้างเทิงมื้อนี้มอบให้ไผ่สีทองนะครับ
บั้งเดียว
ข้างล่างมื้อนี้
ข้างล่าง
สตาร์บอยเนี่ย
ข้างล่าง
สตาร์บอยบั้งหนึ่งครับ
ข้างเทิงสตาร์บอยกับไผ่สีทอง
ครับ
ข้างล่าง
นี่มักอันแอดเทวดาบั้งเดียวครับผม
บั้งเดียวเลย โอเค บั้งเดียวแค้นแค้น
แค้น
ขอบคุณที่ติดตามรับชมเรา FC สวัสดีครับ ขอบคุณครับ